Shall we have breakfast together?
ครับพวกผมแบงค์แพนเตอร์นะครับเราอยู่ในรายการ Panther Fight นะครับตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านไผ่เดาะนะครับพบกับมวยสากล1 ยก 3 นาทีนะครับทางด้านขวามือชื่ออะไรครับ อะไรนะครับ ทันมาจากไหนครับ ทันจระเข้ใหญ่ขอเสียงทันเลยครับ เอาครับรูปหล่อหุ่นดีนะครับผมทางด้านซ้ายมือครับชื่ออะไรครับ
เฟิร์สหมัดหมี่ครับ
เอาครับเสียงเป็นอะไรครับ เสียงอ๋อเสียงหล่อใช่ไหมครับเฟิร์สหมัดหมีขอเสียงเชียร์เฟิร์สนะครับผม โอ้โหรู้สึกจะมีแฟนคลับมาเชียร์
น็อกไปเลย
โอ้โหไอเตี้ยน็อกไปเลยอ๋อเตี้ยโดนแน่นอน
น็อกไปเลยเนี่ย
เอาครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับพบกับความมันได้เลยครับผม
เตี้ย
ไซแมน เวลา สู้ ชก อ้าวกองเชียร์เราด้วยครับผม
เอาเฮ้ยหนูมาไกลเร็ว
ไอ้เต้ต่อยเต้ต่อยเต้ต่อยอย่าหลบเต้เต้อย่าหลบเต้อย่าหลบต่อยเลย
ชกได้ชก
ชกชกไปชก
ชกได้ชก
ชกไอ้เต้ชกอย่า มาเต้ เนี่ยดอก
ไม่มีฟรีไม่มีฟรี
มา ว่าแล้วเอาแล้วบอกแล้วเอาละเอาละ ไอ้เต้อย่า
ชกชกได้ชกชก
น็อกไอ้เต้น็อก น็อก
ไอ้ยาวยกเข้าไปไอ้ยาวเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้หนูอย่าออกนอกเวทีหนู
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เมียที่
ชก
เฮ้ยชกได้ไอ้เต้ชก
เต็มที่ไปเลยเต็มที่ไปเลย
น็อกไปเลย
ไอ้มี
ไปเลย ไป
กัน
เอาไปเลย
แยบซ้ายเข้าไปย่องเข้าไปย่องเข้าไปไอ้หมีฮุกซ้ายขวาไอ้ยาวตบโต้
ไปเลย ยกไป มา
เฮ้ย
เข้าไป
ต่อยไป
1 นาทีผ่าน
ต่อยไปไอ้เต้ต่อย มาซ้ายนี่
มีเวลามีเวลา
นี่ ต่อยเต้เต้ต่อยโอ้โห
แยกแยก
ไอ้ไม่มีครับ เฮ้ย
ชก
ชกเฮ้ย
อ้าวขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม
พอพอ พอปัก นักนัก
ไอ้ยาวเริ่มหงุดหงิด
เอาละ
ไปไหม
แล้วผม
เอาละ
ไปไหม
จังหวะนี้กรรมการต้องดูอาการไปก่อน
ไปไงไปไง ไปไง
สุดยอดเลย
ไปไงตัดใจไปไอ้เตี้ยชนะ
5
ชนะ6 7
หนีครับผมหนีครับผม
ดีนะ อ้าว
ปัก
ชก
ถอย ปัก
ไอ้ยาวอย่าไปยอมนะเป็นเจ้าถิ่นเอาไปตั้งการสูงสูงยับเข้าไป
ยาวยาวปัก ปัก ปั ก
มาทุบซ้ายโต้ด้วยขวามาทุบซ้าย
ได้
เบรกเบรก
หนึ่งสองสาม
ขอโทษนะครับขอโทษนะครับ
จังหวะนี้ทำยามด้วยกรรมการต้องเป็นเกมก่อน
ปัญญาลูก ปัญญาลูกปัญญาลูก
น้ำมีไหมน้ำมีไหมน้ำมีไหม
น้ำไม่มาน้ำไม่มา น้ำไม่ครับน้ำไม่ครับน้ำไม่ครับ เตะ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 
ผมไม่เกี่ยว
เตะ จะได้แน่จะได้แน่
พร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมนะ
ตี
เวลา
เอา
พร้อม
พร้อม
ชก
ชก
2 นาทีผ่านเหลือนาทีสุดท้าย
เตะ หน้า
ไอ้ยาวฮุกซ้ายไปฮุกซ้ายฮุกขวาไอ้
หน้า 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 หน้า
แมนแมน
หมี ไอ้หมีดันเข้าไปหนึ่งสอง
หน้า
แมน
ไอ้ยาว
หน้าหน้า
คนเดียวได้ไหม
เตะหน้าเตะหน้า
แม่ชก
ซ้ายฮุกขวาเข้าไป
ชก
หน้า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  หน้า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 
ย่องเข้าไปย่องเข้าไปไอ้ยาวดูจังหวะฮุกซ้ายเข้าไปหนึ่งที
หน้า หน้าหน้า
ไอ้พี่ไปไหนฮุกขวาตามไอ้เฮ้ยเราส่งกันเต้มาแล้วรับเข้าไป
หน้า
เบรกเบรกเบรก
รับไปอย่าหาทางให้หนู3 นาทีสุดท้าย 30 วินาทีสุดท้าย
30 วิสุดท้ายยังมีเวลา
มีเวลา
ชก
หน้าหน้าหน้าปั๊บ
เอาอย่าฮุกขวาเข้าไปไอ้ยาวล็อกไปก่อนเฉกกระโหลกไปหนึ่งที
ชก
หน้าหน้าหน้า
เอา 20 วิสุดท้ายเร็วเร็วเร็ว
หน้าหน้า หน้า หน้า
เอา
หน้า เตะหน้าเตะหน้า
ชก
10 วินาที
หน้า
10 6 5
หน้า
4
หน้า
3 2 1หมดเวลา
ไปไงไปไงไปไง
พูดแล้วต้องเลยนะ เป็นไงมั่งมันไหม ไม่ได้ซ้อมแต่โอ้โหรู้สึกว่าจะจี๊ดจ๊าดน่าดู เรามาคอนเทนต์นะเราไปแล้วเหนื่อยหอบอ๋อ โอเคทางนี้เป็นไงบ้าง
จะวูบ
จะวูบ
มันหนักมาก
ครั้งแรกไหมครั้งแรกแล้วครั้งแรกถือว่าทำได้ดี
เตะเตะ ไปแล้วโอ้โห เชียร์ชนะใช่ไหม
มันไหม สนุกแล้วจะมาอีกไหม
โถ่เอ้ ย
สร้างอะไรกล้องหน่อย Panther Fight
โถ่เอ้
มาต่อยอันนี้นะครับ
ย
Panther Fight
ครับผม
โอเครักกันดูแลกัน Panther Fight
ดูแลกันดูแลกันดูแลกัน
อันนี้ครับนี่พี่เยลให้ครับพี่เยลให้ครับ
โอ้โหกูว่าแล้วทุกอย่างโดนโอ้โห
ขอบคุณครับ จบไปอีกหนึ่งคู่